อ่าเครื่องผสมน้ำยานะคะ ถ้าภาษาเราก็คือจะประกอบไปด้วยคือน้ำยาแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็คือจะมีสายจ่ายน้ำนะคะ ระบบการทำงานก็คือเปิดน้ำอันนี้เราเปิดทิ้งไว้เลยนะคะ พอเราเปิดทิ้งไว้ปุ๊บจะมีสัญลักษณ์บอกคือเป็นรูปกุญแจกับปลดล็อกกุญแจนะคะ ถ้าเราปล่อยน้ำยาให้กดหนึ่งครั้งและดันขึ้น
แล้วดัน
แค่นี้น้ำยาก็จะจ่ายออกมา อัตราส่วนก็คือ5ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ผสมออกมาให้เลยเลย พอเราใช้ตามที่กำหนดที่เราใช้ตั้งแล้วอย่างสมมติว่าเราใช้ 10 ลิตร คือเราหยุด
เอาหยุดเลย
หยุดหยุดน้ำปุ๊บก็คือแค่กดลงมาก็กดล็อกแค่นี้ อัตราการการใช้งานของเครื่องเนี่ยใช้ได้ง่าย ๆเลย แล้วก็อันเนี้ยไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ ใช้แรงผลักนะแรงผลักน้ำขึ้นไหม
แรง แรงดันน้ำ
ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือลักษณะเหมือนการลักน้ำอ่าประมาณนี้ค่ะ
อ่าครับผม
เครื่องตัวนี้
ครับ
แค่นี้เองวิธีการใช้งาน
แล้วถ้าน้ำยามันหมดแล้วคือมันมันมีระบบสูญญากาศในในถังอ่ะเราจะต้องมีการไล่ลมหรืออะไรไหม
เปิด
ไม่ต้องค่ะก็คือถ้าสมมติว่าอ่าน้ำยาหมดใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าลูกลูก
ครับ อ๋อเป็น
ลูกลอย
พูดง่ายๆว่าลูกลอย
เป็นหัวกะโหลกใช่ไหมอ่าฮะ
ค่ะก็คือเปิดก็เอาเอาแกลลอนใหม่มา เปลี่ยนแล้วก็มันอาจจะมีเหลือเศษน้ำยานิดนึงก็เทใช้กับน้ำยาเก่าไปได้
ครับ อ่าก็เทคืน อ๋อ
แค่นี้เอง
คือถ้าน้ำสมมติว่าน้ำยามันแห้งจนจนมันดูดไม่มีอะไรดูดไปแล้วมันจะมีสูญญากาศในระบบไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่ไม่เป็นไร
ไม่มี ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับพี่เพราะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ว่า
พอเติมเข้าไปใหม่มันก็ดูดไปใหม่เหมือนเดิม
บูดไว้ใหม่ค่ะ
ใช่ครับผม เพราะว่ามันใช้แรงดันน้ำครับพี่
อ๋อ อ๋อครับผม
แต่แรกๆถ้าน้ำยามันหมด อาจจะน้ำยามันไม่ค้างในสายหรืออะไร เวลาเนี่ยน้ำยามันก็จะไม่ไม่ไม่ดูดครับพี่แต่พอใส่มันก็ค่อยจะดูดทีหลังอย่างเงี้ย
ไม่ดูดไปอ่าฮะ อ๋อดูดเหมือนเดิมอืมอืม
ค่ะ
คือมันไม่มีไม่มีผลอะไรครับผมถ้าเกิดว่าสมมติว่าน้ำยาหมดใช่ไหมฮะ
แต่มันไม่มี
อ่าฮะ
น้ำยาหมดแล้วเปิดเนี่ยก็คือเวลาถ้าเกิดปกติมันจะต้องดูดน้ำยาเข้ามาร่วมด้วยกับน้ำมันก็จะดูดลมเข้ามานะครับ
ครับ อ่าใช่
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าว่าแกลลอนใหม่พี่เอามาเติมนะครับ แกลลอนใหม่พี่เอามาเติมพี่ก็ก็เปิดเพื่อที่จะไล่น้ำยาให้ให้เต็มสายเพื่อเข้าเครื่องออกมาทะลุตรงตรงสายนะครับ
ครับ อืม
ก็สังเกตจากการปลายทางน้ำตรงเนี้ยนะครับว่าว่าน้ำยาถ้าจับดูหน่อยแล้วถ้ามันลื่นๆนะครับแปลว่าน้ำผสมออกมากับกับตัวเอนไซม์ที่ผสมออกมาแล้ว
อ่าฮะ อืม อืม
เนี่ยครับ
อืม
นะครับ
ก็คือถ้าน้ำยาหมดก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับพี่เพราะว่าฝาผมเจาะไว้ให้เลย
เปลี่ยนได้เลย อ๋อ
พี่ก็หมุนตัวนั้นก็
ก็ใช้ฝาเดิม
ใช้ฝาเดิมครับพี่
อ่านะครับ
ก็ได้
อ่าแล้วที่ที่ผ่านมามันเกิดประเด็นอะไรไหมอย่างน้ำน้ำไม่ดูดน้ำยาอย่างเงี้ยอ่า
สัญญามีปัญหาไหม
อ๋อไม่ไม่มีนะครับ
มีไหม
ไม่มีค่ะ
พี่เพราะว่าเขาใช้แรงดันน้ำ
แรงดันน้ำ
อ่า
ตัวเนี้ย นอกจากน้ำพี่ไม่ไหล
อ่า
มันก็ไม่ดูด คือน้ำลงบานไม่ไหลอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
แล้วถ้าเราต้องการปรับอัตราส่วนเราปรับเองได้ไหมหรือว่าต้องแจ้งบริษัท
ปรับเหรอครับมันจะเป็นหัวพี่เนี่ย หัว
อ่าต้องแจ้ง
การดูดปริมาณต้องแจ้งแหม่ม
ต้องแจ้งบริษัท เพราะว่าของ
ต้องแจ้งใช่ไหม
ครับผม
มันจะมีสเกลให้ว่า
อื
ใช่ครับ
มันจะมีสเกลว่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่5ซีซี8ซีซี10ซีซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม อยู่ในเครื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอยู่ใน
มันจะเป็นฟิลเตอร์สี
เป็นฟิลเตอร์ค่ะ
เนี่ยครับสีฟ้าๆเนี่ยครับพี่
จะเป็นฟิลเตอร์
ฮะ
มันเป็นฟิลเตอร์ในการตวงน้ำยาเฉยๆ
ในการปรับน้ำยา
อ้าวเหรอ
ใช่ครับเป็นฟิลเตอร์ที่เขาใส่
ใช่ค่ะ
คือให้น้ำยาเข้าน้อยเข้ามากนะครับ
สวมเข้าไป
อ๋อ
พี่
อ๋อ
ตัวเนี้ย
คือแค่เปลี่ยนเหมือนความละเอียดของฟิลเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าต้องการเยอะก็เอาละเอียดเอา
เหมือน
เอารูใหญ่
เหมือนใช่เหมือนรูรูเล็กรูใหญ่เงี้ยรูเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอย่างเงี้ยครับผม
ตาข่าย อ๋อ อ๋ออ๋อ คืออยู่ที่ตัวนี้เป็นการปรับ
ใช่อยู่ที่ที่ฟิลเตอร์ตัวนี้ แล้วก็บวกกับในเรื่องของแรงดัน
อืม
แรงดัน
แรง
แรงดัน
น้ำ
ดันน้ำของโรงพยาบาลนะครับน้ำ
มันก็มีส่วนพี่
ก็จะมีผลในการดูดน้ำยาเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยอันเนี้ยช่างเขาดูดูในเรื่องของแรงดันของน้ำก่อน
อ่าอ่า
ว่าแรงดันน้ำเนี่ยคือคืออัตราส่วนมันจะอยู่อยู่
อืมอืม
อยู่ประมาณไหนครับผม
มันจะบวกลบไม่เท่าไหร่
เพราะว่าบางที่เนี่ย แรงดันน้ำเขาจะเบามากมากๆเลยเขาก็ที่ในเขตจังหวัดพิษณุโลกอยู่อยู่แล้วนะครับ
เนี่ย
เพราะว่าว่าหลักๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยปกติแล้วที่จากเอ่อสถิติที่การใช้งานก็ยังไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการการ maintenance มากมากนะนะครับ นอกจากการเสื่อมสภาพตามอายุงานอาจจะ.